สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานะครับแนะนำนะครับวิธีสมัคร สินเชื่อหรือเงินกู้ผ่านแอปธนาคารกรุงไทยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราเข้าแอปมานะครับเราก็เข้ามาที่ ตรงนี้นะครับคำว่าบริการนะครับ เมื่อท่านผู้ชมเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับให้ท่านผู้ชมกด ไปที่ตรงนี้เลยนะครับ สินเชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมคลิกเข้าไปว่ามีสินเชื่อตัวไหนบ้างนะครับ กดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ สักครู่นะครับ โอเค ก็จะมาหน้านี้นะครับก็คือเป็นสินเชื่อที่ทางธนาคาร แจ้งมาให้เรานะครับ ก็จะเป็นสินเชื่อสำหรับคุณนะครับก็คือกรุงไทยใจป้ำนะครับ วงเงินสูงนะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับสำหรับลูกค้าทั่วไปผ่อนสบายหมื่นละสิบบาท หมื่นละสิบบาทต่อวันนะครับ เมื่อเรามาตรงนี้แล้วให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับตรงที่กรุงไทยใจป้ำนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลย รอโหลดสักครู่นะครับ อ๋อตัวนี้ คือผมได้ผมได้ทำการสมัครไปแล้วนะครับกรุณาสมัครมาอีกครั้งในวันที่หนึ่งกุมภานะครับ เนื่องจากคุณได้มีการขอสินเชื่อกันราคาในช่วงเวลาที่ผ่านมา อันนี้ก็คือผมได้ สมัครไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็รอว่า จะมีสินเชื่อตัวไหนมาใหม่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม พอดีตอนสมัครก็ไม่ได้บันทึกไว้นะครับ ก็เอาง่ายๆครับท่านผู้ชมก็เข้ามาตรง ก็เอาง่ายๆครับท่านผู้ชมเข้ามาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะให้ท่านผู้ชมกรอก ชื่อ อ่าแล้วก็ ที่อยู่นะครับแล้วก็รายได้แล้วก็ รายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็ ส่งข้อมูลเข้าไปนะครับแล้วก็ ธนาคารจะ มีข้อความให้มามาตรงนั้นเลยนะครับส่งข้อความมาให้เลยว่า จะผ่านการพิจารณาหรือไม่ผ่านการพิจารณานะครับ เมื่อท่านผู้ชมส่งไปแล้วก็จะมี ข้อความเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ ก็คือแอปใจกรุงไทยใจป้ำนี้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยว ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมี อ่า สินเชื่อตัวใหม่มาหรือว่าจะทำวิธีการกรอกข้อมูลแล้วก็วิธีสมัครส่งข้อมูลเข้าไปให้นะครับแต่วันนี้ผมก็ลืมดูไปว่าผมก็เพิ่งทำรายการไปนะครับมันไม่สามารถขึ้นมาได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ก็ลองไปสมัครดูนะครับจะรู้ผลเลยเลยนะครับเมื่อเรากรอกอะไรเสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลจะรู้ผลทันทีเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับกรุงไทยใจป้ำนะครับโอเคเดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขออภัยจริงๆเพราะมันเข้าลิงก์ไม่ได้ก็ผมเพิ่งทำการสมัครไปนะครับ โอเคแล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณในการรับชมนะครับสวัสดีครับ